เคยเจอผีไหมคะ
เคยเจอผีไหมเคยเจอค่ะ
มีไหม
เคยเจอเอ่อที่จริงตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบจะมีเคยเจอจะมีเคยแบบทักคนตาย
ที่ไหนยังไงคะ โอ้คือไปทักเขาแล้วเขาตายอย่างนี้เหรอคะเดี๋ยวพี่นี่
ตอนที่แบบ ใช่ เอาไหม
เอาดีๆ <laughs> ยังไงไปเลยไปทักใครแล้วเขาตาย
เป็นเพื่อนกันด้วยนะเป็นเพื่อนกันด้วยตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วก็มันเกิดจากว่าพี่นี้เนี่ยทักเขาโดยที่ไม่รู้ตัวจำได้เลยว่าเป็นวันที่กลับบ้านแล้วก็กลับรถไฟฟ้าด้วยกันค่ะหลายๆคนแต่เขาอ่ะคือกลับแยกคือเรามีกลุ่มเพื่อนของเราประมาณ
โอ้ ค่ะ
เจ็ดแปด คนเราก็เราก็ขึ้นรถไฟฟ้ากลับแล้วก็เราไม่รู้เรื่องเลยจนเราถึงบ้านกลับบ้านจนประมาณตีสองตีสามเอ่อเพื่อนโทรมาเฮ้ยนี้รู้ไหมว่าเพื่อนคนนี้เสียแล้ว
อ่า ค่ะ เอ้า
เราก็เฮ้ยตกใจว่าเฮ้ยแล้วแล้วแกรู้ได้ไงเพราะว่ามันตีสองตีสามเนาะเพื่อนบอกว่าพอดีฟังวิทยุเฮ้ยแบบเขาเสียแล้วแต่คือมีเรื่องจะบอก เฮ้ยเสียใจว่ะมีเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะพูดมาดินี่รู้ไหมว่าตอนว่าตอนเย็นอะตอนกลับบ้านอะเจอเขาเจอเพื่อนที่เสียไปแล้วก็บอกว่า
อืม
เฮ้ยเจอด้วยเหรอวะแล้วคือความจำที่นี้ยังไม่มีเลยว่าจำไม่ได้เลย ก็เนี่ยพอด้วยความสนิทกันอะทำไมเราอะถึงไม่เดินเข้าไปทักเพื่อน
อืม
แต่เราอะเหมือนยืนมองหน้าอยู่เงี้ยยืนยืนจ้อง จ้องแล้วเราก็ ชี้ชี้นิ้ว บอกว่ามึงไม่รอดแน่แบบ
เอา
แปลกๆอะแล้วเพื่อนเจ็ดแปดคนก็เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไรทำไมไม่เข้าไปทักอะไรอย่างเงี้ยจนเรากลับถึงบ้านก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อื
พอตอนเช้าเราไปที่มหาลัยเพื่อนก็นั่งจับกลุ่มคุยกันเนาะพอเราไปถึงเพื่อนบอกพอเลยนะมึงอย่าทักกูนะ
ม <laughs> หลังจากวันนั้นเพื่อนหายเลยไหมคะ
คือเพื่อนไม่หายแต่แต่แต่พอถ้าเพื่อนเห็นเรานิ่งอะจังหวะที่เรานิ่งอะเพื่อนชอบคิดเพื่อนชอบแบบ
<laughs> เออ แล้วตอนนั้นรู้ตัวไหมที่ว่าระวังเอ้า
ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหมแพรรี่พี่นี่ไม่รู้เพราะว่า
ค่ะ
เหมือนแบบเหมือนช่วงจังหวะนั้นมันหายไปเลยพี่นี่ถึงบอกว่าตอนกลับบ้านอะแล้วจนถึงบ้านอะไอ้แกปช่วงเวลานั้นอะที่เราเจอเขาอะมันไม่มีเลยมันหายไปเลยเหมือนตรงนั้นอะที่เราทักอะเป็นเราเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครมาทักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวพี่นี้บอกว่าพี่นี้ไม่ได้มีเซนส์แบบว่าที่จะทักโดยที่รู้สึกตัวนะเพราะวันนั้นที่เราทักอะเราไม่รู้ตัวว่าเราทักด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นโดยที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังมากกว่าอืม
อืม
พี่มีเคยมีไปหาพระหรืออะไร
ดูไหม
เกี่ยวกับ sixth sense ของเขาไหม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยไปหาหมอดูหรือไม่เคยอะไรเลยจนก่อนจะเข้าประกวด เอ เอฟ เนี่ยแหละค่ะมีเพื่อนเนี่ยแหละพาไปแต่ว่าเขาไปดูของตัวเขาเองเขาไปดูแล้วเขาบอกว่าบ้านเขาอ่ะก็คือดูกับคนเนี้ยตลอดจะทำธุรกิจจะทำอะไรเนี่ยเขาก็ดูตลอดแล้วพอดีเขาทำธุรกิจใหม่เขาก็เลยบอกเฮ้ยไปด้วยกัน
ค่ะ อืม
พอไปถึงปุ๊บเราก็ไปเจอเขาเขาก็จะเขาก็ทักเราคือเขาดูของเพื่อนเราเสร็จเนี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูหน่อย
ไอเราก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้มาดูนึกออกปะ
เพราะพี่นี้เป็นคนกลัวเรื่องดูดวง
เออเออ เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่ชอบดูดวงครับพี่นิ
กลัวเขาทัก
อ่า
กลัวเขาทักแบบทักไม่ดีแล้วใจเรามันจะเสียใจเรามันจะเฟลทุกวันเนี้ยถ้าเกิดพี่ได้อ่านเสียงเซียมซีถ้าเกิดแบบเสียงเซียมซีมาแล้วแบบไม่ดีอ่ะ
อ่า รู้ว่าเสี่ยงแล้วเดี๋ยวมันไม่ดียังไปเสี่ยงทำไมคะ
พี่ก็คิดในใจเลยว่า
อ๋อเมื่อกี้มันเกือบตกอีกไม้หนึ่งกูน่าจะเอาอีกไม้หนึ่งเราก็จะลืมลืมมันไปว่าเออกูไม่กูไม่ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
จนเราไปเจอไปไปเจอหมอดูท่านเนี้ยเขาก็บอกเราว่าเราอ่ะมีองค์นะแบบมีอะไรในตัวนะมีเซนส์นะรับขันไหมเราบอกไม่เอาเราไม่ใช้ขันเราใช้ฝักบัว อะไรนะ
คนละขัน
กลัวเครียดกลัวเครียด
ให้รับขันไหมพี่ก็บอกว่า
เออ เออ
พี่กำลังจะตอบว่าไม่เขาพูดเลยว่ามึงรับไม่ได้หรอกเพราะว่ามึงยังหยุดอบายมุขไม่ได้มึงถือศีลห้าไม่ได้เขาพูดอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็จะมีเยอะเวลาบอกเวลาเราไปหาหมอดูอันนี้ต้องระวังนะคะเรื่องการรับขันก็คือเวลาคนส่วนใหญ่ถูกทักว่ามีองค์หรือมีเซนส์เนี่ยหมอดูเนี่ยเราต้องแยกนะคะว่าหมอดูมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีแต่ว่าส่วนใหญ่ที่แบบชอบสนับสนุนให้คนอื่นรับขันครูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรแล้วการรับครูโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแถวภาคอีสานเขาก็จะค่อนข้างถือเพราะการรับครูก็เหมือนการรับองค์
ค่ะ อืม อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าองค์อะไรจะมาพร้อมกับครูบ้าง
อืม
มันก็จึงมีหลายๆเคสที่พอรับครูไปแล้วเกิดอาการแบบเพี้ยนแปลก
อ่า
หรือว่ารับครูมาแล้วปฏิบัติไม่ได้ที่จริงเรื่องความเชื่อเรื่องผีปอบเรื่องอะไรมันมาจากพื้นฐานอันนี้เลยก็คือ
อืม
มีองค์มีครูรับครูแล้วไม่สามารถอยู่ในศีลในอะไรได้อย่างเงี้ยแล้วก็ผิดครูก็ทำให้แบบมีอาการเพี้ยนไปเลยถูกแทรกถูกอะไรไปอย่างเงี้ย
ไม่งั้นหนูเห็นพี่ลำแล้วดีที่พี่ไม่รับ
<laughs> อะไรนะ
ดีที่พี่ไม่รับโชคดีไปไม่งั้นหนูแบบ
เออ
นี่หนูเห็นนี่
ก็ต้องฝากคุณผู้ชมที่ดูเรื่องนี้นะถ้าโดนทักอะไรอย่าไปรับเอาอะไรมาง่ายๆนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะอืม
เดี๋ยวจะเดือดร้อนหมอปลาอีกนะ <laughs>